สวัสดีครับยินดีรับสู่รายการ Empery Showtime ครับวันนี้มาพบกับผมนายซอตามเคยนะฮะแล้วเราก็มาอยู่กับโหมดที่คุ้นเคย นั่นก็คือโหมดซอมบี้นั่นเอง ไปแล้วครับ จุดซุ่มที่เดิมครับช่วยเพื่อนก่อน ถล่มถล่มถล่ม ถล่มไม่ยับถล่มไม่ยับ เฮ้ยสุนหมดสุนหมด โถ่เอ้ย มีเพื่อนมาอย่างนี้เลยฮะ ยิงแหลกครับสับสับให้เละสับให้เละ เฮ้ยอะไรวะ สวยตายฮา อย่าเพิ่ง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  เกือบแล้วเกือบแล้ว ไอ้นั่นมาโดด ถอยไม่ทัน เอาปืนกระบอกนี้ก่อนกำลังมัน โอ้รอบนี้จบไวนะจบไวจบไวเอาใหม่เอาใหม่ ไปแล้วครับวิ่งขึ้น เฮ้ยติดอะไรวะเอา ไปแล้วเด้อ จุกไว้จุกไว้ ไม่ทัน สาดมันดีกันน่ะ เรียบร้อยครับ มีตัวอีกตัว ตาย ระวังระวัง พยายามอยู่สุดไว้นะจะปลอดภัย โอ้มีปาระเบิด ระวังระวัง ไอตัวระเบิดเนี่ยต้องระวัง ได้เลยได้เลย แล้วก็ผีเคียวนะ ผีเคียวนี่โคตรต้องระวัง ยิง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  เฮ้ยไอ้นี่มาตกน้ำไป โอ้ยสองตัว มามา มาไม่มา ยาวตายอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายไม่ทันเปลี่ยนปืนเล่นดีกว่า นี่แพลตินัมอูซี่เลยจะได้คล่องตัวหน่อย เกือบได้70 point ซะละอีกนิดเดียว ไปไหนแวะโอ้อยู่บนนั้น จัดไปครับ ตกน้ำ <laughs> ตกน้ำกันเป็นว่าเล่น ไม่ทันไม่ทัน ได้ตัวโดด แจม ขึ้นไม่ได้ อ๋อตายแล้วโอเค Platinum Uzi นะ Let's go เกือบแล้ว50 นัดครับสาดกระจุยสาดให้ยับ อู้ได้ headshot ด้วย ยิงปืนต่อเนื่องนะฮะ50 นัดครับ ยาวๆครับได้ยาวๆ รอบนี้เราจะอยู่ให้รอด <coughs> มา ไม่ทันไม่ทันเอาใหม่เอาใหม่ ไปล่าคนก่อนจังหวะนี้ เก็บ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  ติดอะไรวะเนี่ย โดดขึ้นเลยเฮ้ยเกือบตาย อยู่บนนั้นกันอีกแล้ว มาแล้วจ้า ตายตายตายเช่นครับหมด จบเกม จบเกมไปแบบชิวๆนะ เฮ้ย จุกเหรอจุกเหรอ ขอบ้างแล้วกัน มีการจุกนะ ตาย ลงน้ำเฉยเลยเพ่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยได้ช็อตสุดท้าย สุดยอดสุดยอด ตุ้ม ตายไหมตายไหม ขอแล้วกัน <laughs> มาลัดคิวเขาเฉย อยู่ข้างบนกันเยอะ คนเล่นเยอะขึ้นมันก็จะอลเวงหน่อย โอเคจบเกมครับ เฮ้ยเบียด ชิบหายแล้ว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  ไปทีละคน ไปเลยครับ ชัวร์ไปเลยครับ ลุมลุมลุม ซี่มี50นัดนะฮะ เอาไงเอาไง นี่ควันก็หายยากจริงๆหายแล้ว ช่วยกันยิงนะฮะตรงนี้เอ้ย เอนี่แรงจริง ยิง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 ดีมากดีมาก สวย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 70 point มาละ สวยงามสวยงาม
ขว้างระเบิดไปแล้ว ปฏิเสธ
โอเค ค่อยๆตอดค่อยๆตอด ได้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  Yes sir ได้ headshot ช่วยกันยิงช่วยกันยิงฮะ18 18 15วิสุดท้ายอย่าตายอย่าตาย ไปวิ่งเล่นครับวิ่งเล่นวิ่งเล่น เรียพุทธครับ ได้คะแนน วินสุดท้ายจัดไป อยู่จุดเดิมครับ
ขว้างระเบิดไปแล้ว
รอบสุดท้ายได้เป็นซอมบี้ซะงั้น เอาคนนี้ก่อนเลยอะ โอ้ยโดน AA นะ อย่างน้อยก็ได้สมาชิกซอมบี้อ่ะ ด่านนี้มันสนุกดีนะผมว่า <laughs> เอาได้เฉย ลงมา ใครให้ขึ้นไป ตาย เหลืออีกตัวหนึ่งฮะ ไม่รอด จบเกม แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ